อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในเขตหนตะวันออก ในเขตภาค 8 ในเขตจังหวัดบึงกาฬทุกรูป วันนี้เป็นวันที่คณะกรรมการศีลห้า ลง ตรวจการเกี่ยวเรื่องศีลห้า ณ วัดศิลาลาด อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพ ภาวนาโสภณ เจ้าคณะจังหวัด เป็นองค์ถวายการต้อนรับในโอกาส พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระ ราช ภาวนาโสภณ ท่านมีหลัก ในการตรวจการวัดว่า ตรวจเยี่ยมวัด ขจัดปัญหา นำพาสามัคคี ทำดีตลอดไป ตรวจการวัดก็คือทุกเดือน ท่านก็จะนำพระป่า กองหนึ่ง 1,000 บาท ให้พระในจังหวัดแต่ละกองแต่ละวัดแต่ละวัดนำมา ถ้าหากว่าจะไปตรวจการวัดไหน ก็จะไปประชุมที่วัดนั้น เขาเรียกตรวจการวัด ขจัดปัญหา เรื่องราวต่างๆภายในวัดนั้นก็ดี ตำบลนั้นก็ดี อำเภอนั้นก็ดี ขจัดปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น การร้องเรียน การไม่ สามัคคีก็จะมีผู้นำมา เป็นการตรวจการวัด ช่วยกันพัฒนา เมื่อไปแล้วก็ช่วยกันพัฒนา วัดให้เกิดความสวยงาม สะอาดร่มรื่น มันก็เป็นที่มาของ ช่วยกันพัฒนา นำพาสามัคคี ก่อให้เกิดสามัคคี เจ้าคณะจังหวัดเป็นหลัก นั่นก็คือท่านจะบอกไว้เลยว่า พระมหาเถระต้องเป็นหลัก เป็นหลักของเขา นั่นก็คือว่า เปรียบเหมือนเจดีย์ เจดีย์ต้องสูง เจดีย์ต้องสวย เจดีย์ต้องสง่า เจดีย์ต้องศักดิ์สิทธิ์ เหมือนพระมหาเถระต้องหนักแน่นสูง สวมด้วยคุณธรรมความดี มีคุณธรรมความดี มีความอดทน มีความละอาย สูงด้วยคุณธรรมความดี เจดีย์ต้องสวย เจดีย์เขาจะย่อมุมมาอย่างนั้น มองไกลๆสวย งดงามโดยประการทั้งปวง เจดีย์ต้องสง่า อยู่ที่ไหนก็มองเห็นสง่า และเจดีย์ต้องศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว จะทำอะไรก็ตามแต่หันหน้าไปทางเจดีย์ โอ้ มีความศักดิ์สิทธิ์ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา ที่พระเดชพระคุณเป็นหลักนำ ทำให้ณสถานที่นั้น พระมหาเถระมีหลักใจ มีที่พึ่งพาอาศัย นั่นก็คือว่า เป็นพระที่มีความโอบอ้อมอารี มีเมตตา ไม่ริษยาใคร เป็นผู้ให้เสมอ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง ขอบุญทั้งหมดนี้จงบังเกิดมีแก่พระเถระ ชาว จังหวัดบึงกาฬ และพระเถระผู้ตรวจการ ศีลห้าครบทั้ง6จังหวัด ด้วยประการทั้งปวงขอบคุณและอนุโมทนาครับ